สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะผมจะมาเล่าเรื่องส่วนตัวของผมให้คุณฟังนะครับ เผื่อเป็น สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รู้สึกหรือมองมุมกลับกับชีวิตของคุณได้นะฮะ ผมเองเนี่ยเคยรู้สึกท้อแท้นะครับกับ ชีวิตของผมที่ไม่เคยได้ของเล่นไม่เคยถูกพ่อแม่พาไปเที่ยวไม่เคยถูกพ่อแม่พาไปเรียนพิเศษไม่เคยถูกเอาใจเลยตั้งแต่เด็กมา เคยรู้สึกเสียใจเหมือนกันที่พ่อแม่เราไม่ไม่มีเงินไม่มีทองที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้นะฮะ ก็เคยน้อยเนื้อต่ำใจ แต่คุณเชื่อไหมฮะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมกลับมีความคิดใหม่ในช่วงปลายปีหกสาม แม้พ่อแม่ผมบางท่านจะเสียชีวิตไปแล้วในช่วงโควิดไม่เคยทิ้งมรดกให้ผมเลยในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจและผมต้องการเงินอย่างมากแม่ผมก็ไม่เคยทิ้งมรดกให้ผมเลยแต่ทิ้งไปให้กับน้องชายของผมแต่ไม่ให้ผมสักบาทผมก็เคยรู้สึก ไม่พอใจแม่ผมหรือว่าไม่ชอบแม่ผมเลยที่ทำไมถึงทำอย่างนี้ได้หรือพ่อผมที่ไม่เคยดูแลเอาใจใส่ครอบครัวแล้วก็ไม่ทำมาหากิน แล้วก็ไม่เคยให้เงินผมเลยนะฮะแต่ณตอนสิ้นปีหกสามนี้เนี่ยผมกลับมองในมุมกลับเลยผมกลับมองว่าผมต้องขอขอบคุณพ่อและแม่ของผมเลยแม้ว่าท่านสองคนนี้จะไม่เคยให้บางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องแต่ผมได้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ตรงเงินครับผมอาจจะเรียกร้องตรงเงิน ผมอาจจะเรียกร้องสิ่งของแต่คุณเชื่อไหมฮะว่าพ่อแม่ของผมเนี่ยให้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ตรงเงินหรือสิ่งของมาให้กับผมซึ่งมันมีมูลค่าและมันไม่สามารถถูกขโมยหรือถูกปล้นไปได้จากตัวผมเพราะแม้พ่อแม่ของผมจะไม่ได้ให้เงินทองผมจำนวนมาก แต่เขาให้พันธุกรรมที่ดีกับผมเขาให้ความอดทนเขาให้ความมุทะลุเขาให้ความจริงจังเขาให้สมองที่ดีเขาให้นิสัยที่ดี มายังผม สิ่งทุกอย่างที่เป็นเขาสองคนมาอยู่ที่ผมหมดเลย มันทำให้ผมถูกหล่อหลอมจนกลายเป็นมานพ สีเหลืองจนถึงทุกวันนี้ที่ผมมีความรู้ที่ผมมีสมองที่จะคิดได้ที่จะทำมาหากินได้ที่ผมมีลูกน้องที่รักผมที่ผมมีเครือข่ายที่พร้อมจะช่วยเหลือผมเนี่ย และทำให้ผมสามารถดำเนินชีวิตหรือทำธุรกิจได้อยู่รอดแม้ในช่วงโควิดก็ตามนะฮะแม่ผมพ่อผมไม่เคยให้ในเรื่องของเงินทองแต่เขาให้สิ่งนี้ที่จำเป็น ผมว่ามันมีมูลค่ามากกว่าเงินทองซะอีกที่เขาจะ ให้ผมในสิ่งที่ผมจะต่อยอดชีวิตของผมได้และผมจะสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้จนแก่นะฮะตรงนี้นี่ต้องขอขอบคุณเลยที่พ่อแม่ให้มา อีกหลายๆท่านที่ท่านเคยเรียกร้องว่าพ่อแม่ทำไมไม่ให้ทรัพย์มรดกไม่เคยเลี้ยงดูไม่เคยให้ความเอาใจใส่ไม่เคยให้สิ่งของที่คุณอยากได้รับคุณมองมุมใหม่ บางทีสิ่งที่เขาให้มาอาจจะมีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองก็ได้ซึ่งณตอนนี้ที่ผมอยู่มาจนถึงอายุสิบหกเนี่ยผมเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาให้มันมีค่า มากกว่าเงินยี่สิบล้านสามสิบล้านสิเพราะว่าถ้าเกิดเขาให้ยี่สิบล้านหรือสามสิบล้านกับผมในตอนนี้ ผมอาจจะใช้มันหมดและผมไม่มีความสามารถที่จะต่อยอดในการหาเงินได้อีกแต่ณวันนี้แม้เขาไม่ได้ให้เงินทองผมเลยแต่เขาให้สิ่งที่อยู่ติดตัวผมครับไม่ว่าจะเป็นเวลาเกิดที่ดีที่จะทำให้ผมมีดวงดาวที่ดีไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอสมองที่ดีความแข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายที่ดีกับผมเนี่ยสิ่งพวกนี้แหละฮะทำให้ผมสามารถหาเงินได้มากกว่า ยี่สิบสามสิบ ล้านและสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้จนตลอดชีวิตคุณลองกลับไปดูในครอบครัวของคุณนะครับว่ามันมีอะไรที่ดีที่คุณยังไม่รู้อีกบ้างคุณอาจจะมีความสุขที่พ่อแม่คุณให้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ขอแต่มีความสำคัญกับชีวิตคุณครับ